สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Yib worawat
โอเคครับผมกับคุณภรรยานะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปเล่นกันนะครับเราจะมีคำถามตรงหน้าจอตรงนี้ก็น่าจะไม่เห็นเราจะมีตรงหน้าจอตรงนี้นะครับคำถามเกี่ยวกับสุภาษิตเกี่ยวกับคำพังเพยนู่นนี่นั่นแล้วเรามาตอบกันนะครับตอบได้คะแนนเยอะที่สุดก็ชนะไปนะว่าใครที่แพ้นะครับจะต้องเลี้ยงของหนึ่งอย่างนะครับจะเลี้ยงอะไรก็ได้นะครับจะเลี้ยงกี่บาทก็ได้นะครับถ้าใครเป็นคนแพ้นะเดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่าเป็นเกมอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยใช่เรามาเรียนรู้กัน
ทายชื่อจังหวัดจากภาพ
นี่เลย ใช่
ในตอนที่ 2 นี้
นี่แหละ
โดยทายชื่อจังหวัดจากภาพที่กำหนดให้นะครับ
ไป
มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ 10 คะแนนการบ้าน
เดี๋ยวมาทายกันนะ
1 ข้อ น้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยครับ
ครับผมมาพร้อมแล้วครับ
ข้อที่ 1 จากภาพที่กำหนดให้นะครับผมนี่คือจังหวัดอะไรเอ่ย ว่าแล้วภาพมาเลยครับ ที่ให้เวลาคิด
พัทลุง
10 วินาทีนะครับ พร้อมแล้วจับเวลา
ไม่ต้องจับพัทลุง เสียใจด้วย
ไม่เมื่อกี้เขายังไม่บอกให้เริ่มเลย
เธอว่า ไม่รู้ เอาตอนเนี้ยพัดไม่พัดพระลุง
หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือจังหวัดพัทลุง
คอยดู เห็นไหม หนึ่งคะแนนครับ
ข้อที่ 2
เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์
โอเค มาดูกัน
หมดเวลานะครับ เฉลยคือจังหวัดเพชรบูรณ์
ตอบเร็วเนาะ1-1
ข้อที่ 3
ไม่ทำไมเขาบอกว่าเริ่มก่อนเชียงราย
เชียงอ่าน เอาไปเลย2-2นี่ไงลายเชียงนี่
เฉลย
เอา
ก็ลาย
นะครับจังหวัดเชียงราย
ก็บอกเขาบอกว่าเริ่มก่อนนะถึงจะตอบได้
เอาโอเคมา
ข้อที่ 4
ข้อที่สี่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ เสมอ เสมอ
เท่าไหร่แล้วอ่ะ จะได้สี่แล้วใช่ไหม
เฉลยคือจังหวัด
อย่า เสมอ
ก็นี่ไง
บุรีรัมย์
ฉันได้สามอ่ะ
ครับ
ข้อที่ 5
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ
เขาบอกเริ่มแล้วยัง
เริ่มบอกแล้ว ศรีสะเกษ
หมดเวลานะครับ
yes
คำตอบก็คือจังหวัดศรีสะเกษ
ถูกต้อง เห็นไหม มา
ข้อที่ 6
กำแพงเพชร
เขายังไม่บอกเริ่มเลยกำ
กำแพงเพชร
เธอนี่ปากไวจริงๆ
เฉลยนะครับผมนี่คือจังหวัดกำแพงเพชร
ข้อต่อไปแม่ละ
ข้อที่ 7
นี่ไงเรา ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด
แล้วทำไมตบปากกันทำไมอ่ะ ก็
ร้อยเอ็ด
ฉันไม่ได้ยินเสียง
ถูกต้องร้อยเอ็ด
หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือจังหวัดร้อยเอ็ด
เรียบเรียบ เสมอ
ใครได้เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่รู้เสมอนี่ไง
ข้อที่ 8
เดี๋ยวเขาดูคะแนนกันตอนหลัง อะไรวะ สามขา สลัดอะไรวะ
เฉลยนะครับผมนี่คือจังหวัดสงขลา
สงขลา เอ้ย
ข้อที่ 9
จัน
จันทบุรี จันทบุรีจันทบุรี
เออให้ไปให้ไปข้อนี้
หมดเวลานะครับและนี่ก็คือจังหวัดจันทบุรี
ทบุรี
ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่
ข้อสุดท้าย
10
เอ่อ
บึงกาฬ
อะไรวะ
และจังหวัดสุดท้ายนี่ก็คือจังหวัดหนองคาย
หนองคายโอ้ วู้
เห็นเป็นบึง
โอเคอันนี้รอบแรกใครชนะมาดูกัน รอบนี้น้องก็ชนะไป เย่โอเคเดี๋ยวมาดูรอบที่สองทุกคนโอเค มาเกมต่อไปทุกคน
ฝึกทักษะความรอบรู้ด้วยการหาภาพตามคำสั่งในหมวดเครื่องมือช่างนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อแล้วก็การบ้าน 1 ข้อ
ในหมวดเครื่องช่างอันนี้จะเป็นในหมวดเครื่องช่าง
พร้อมแล้วไปเริ่มเกมได้เลย
ตายแล้วจะไป
ใน
ครับ
รู้ไหมอ่ะ
หมวดเครื่องมือเกี่ยวกับการช่างไม่รู้เลย
ข้อที่1นะครับผมภาพใดต่อไปนี้คือกบใส่ไม้
มา คือกบใส่ไม้
ให้เวลาคิด7วินาทีนะครับ
ขอ
ขอไข่ เสมอกัน ขอไข่กบใส่ไม้
เฉลยข้อที่1ก็คือขอไข่
ถูก yes
ข้อที่2นะครับภาพใดต่อไปนี้คือไขควงปากแฉก
ขอควาย
กอไก่
คำตอบข้อที่2คือกอไก่ ข้อที่3นะครับภาพใดต่อไปนี้คือเกรียง
Yes
กอไก่
กอไก่ ใครตอบก่อนนะ พร้อมกันนะ โอเค
เฉลยข้อที่3คือกอไก่
yes
สองแล้วนะ
ข้อที่4คีมปากนกแก้ว
กอไก่
งองู งองู
กอไก่
เอ๊ะคอควาย
เฉลยนะครับคำตอบคือคอควาย
เธอเปลี่ยนนะไม่ได้
ข้อที่
ได้ดิแต่มันยังไม่หมดเวลาไงคอควายก็ถูกอยู่แล้ว
5 ตะไบ
อะไรนะ
ขอไก่
ไม่มีสบายอ๋อขอไข่ขอไข่โอเคน้องตอบก่อน
กอไก่ ตอบก่อน
หมดเวลานะครับคำตอบคือขอไข่
ไม่ทันได้ฟังเมื่อกี้ ดีใจเพลิน
จะได้สามข้อแล้ว
ข้อที่6ภาพใดคือพวก
งองู
งองู
ต้องตอบก่อนเอาไม่ลง
เฉลยข้อที่6นะครับงองู ข้อที่7ประแจปากตาย
ขอ
งองู
กอไก่
งองู
คำตอบข้อที่ 7คืององู
เย่
ข้อที่8นะครับ
จะได้สี่ข้อแล้วนะ
ภาพใดคือสิ่ว
สีงองู
ขอไข่ ขอไข่
งองู
ขอไข่
หมดเวลานะครับคำตอบคือขอไข่ ข้อที่ 9 เลื่อยหางหนู
เลื่อยหางเรื่องอะไร อ่างอขอไข่ขอไข่
คอควาย คอควาย
คำตอบคือคอค่
เย
อ๋อเหรอ
วาย
ไม่รู้จัก
ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่ 10 เหล็กฉาก
โอ้ย เออ
เหล็กช้างงองู ฉันชนะเธออีกแล้ว ฉันได้หก
คำตอบคือกอไก่
จะน่าที่ไหน
สำหรับเกมการหาภาพ
ก็เหล็กฉากไม่ใช่อันนั้นเหรอ
โอ้
มาดูการบ้าน
โอ้ยเด็กชายเดี๋ยวดูเกมต่อไปทุกคน
บ้างนะครับ
โอเค มาเกมต่อไป
เกมอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
รอบนี้เราตัดสินแล้วกันโอเคไหม
วันนี้เราจะมาเล่นเกมทาย
ทายสุภาษิต
เออ
คำสุภาษิตไทยจากภาพที่เรียงกันนะครับ
มา
มีด้วยกันทั้งหมด
ครับ
10 ข้อ 10 คะแนน แล้วก็มีการบ้านด้วยนะครับ 1 ข้อ
นะครับน้องๆหนู
เป็นเกมที่อยู่ในวิชาภาษาไทยนะครับ เสริมทักษะให้น้องๆได้รู้จักการคิดวิเคราะห์ พร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ
ๆครับผมเย่
ข้อที่ 1นะครับผมจากภาพที่เรียงกันนี้คือคำสุภาษิตหรือสำนวนไทยว่าอะไรเอ่ย
มา กะตาย รู้แล้วครับ
พร้อมแล้วจับเวลาครับ
ครับกระต่ายหมายจันทร์
กระไดไหมจ้ะ ฉันว่าน่าจะมีปุ่มกดนะใครกดได้ก่อน
ไม่มีไง
หมดเวลานะครับผมเฉลยคือคำว่า
ใครเอ่ยปากก่อนก็ชนะไป
กระต่ายหมายจันทร์
yes ถูกครับผม
ยกมือดีกว่าทีนี้
อะไรนะ
ยกมือ
ข้อที่ 2นะครับคำสุภาษิตสำนวนไทยว่าอะไรเอ่ย
เหรอ
กระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูม
ใช่เหรอน้อง
ใช่
หมดเวลานะครับคำตอบคือ
รู้ไหม
เย่
กระต่ายตื่นตูม
น้องรู้ไหมว่าจะตอบว่ากระต่ายหมายจันทร์เมื่อกี้
ตอบไป
แต่มัน
ข้อ
แล้ว
ไม่รู้จักนั่นเลยลืมเลย
ที่ 3นี่คือคำสุภาษิตว่าอะไรเอ่ย
อะไรวะ
ปากะนี
ปลากระดีได้น้ำ
หมดเวลานะครับผมคำตอบก็คือกระดี่ได้น้ำ
ก็นั่นแหละก็ถูกนะ กระดีได้น้ำนั่นแหละ
ข้อที่
ก็มีกระดี
4 ดูภาพแล้วก็คิดว่านี่คือคำอะไรนะครับจับเวลา
อะไรวะ
อีกาหวงไข่
อีกาวางไข่
คำตอบข้อที่4นะครับผมคือ
กาหลง
กาลงละ
กาหลงลัง ข้อที่
อืม
ไปคนละเรื่องเลย
5
โอเค นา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  รู้ปะ
น้ำตาต่างข้าว
เฉลยข้อที่5นะฮะคำตอบคือกินน้ำตาต่างข้าว
รู้ปะ อ๋อ ไม่เก่งสุภาษิต
ข้อที่6
นี่ผิดกันข้อเลย อะไรวะ
เตือนนวดข้ามอะไรข้ามตา ข้ามหน้าข้ามตา
หมดเวลานะครับเฉลยคือ
เหรอ
เย่
ข้ามหน้าข้ามตา
เฮ้ยน้องเก่งอ่ะสุภาษิตเก่งว่ะเนี่ย
ฉันได้สองข้อแล้วนะเธอได้กี่ข้อแล้ว
ข้อที่ 7 นะครับผมคำสุภาษิตไทยว่าอะไรเอ่ย
อะไรวะ
ขายหน้าขายตา
เอ้าอีกแล้ว
หมดเวลานะครับคำตอบคือขายหน้าขายตา
น้องรู้ได้ไงอ่ะ
เย่ สามแล้วนะ
ข้อที่8ดูภาพแล้วก็ตอบคำถามได้เลยนะครับ
อะไรวะ หัวล้านบาดใต้
หมดเวลานะครับคำตอบคือ
<laughs> ใช่หรือเปล่า
คอ
ก็
คอขาด
ขาด
อ๋อคอขาดบัก
บาดตาย
โห ยากยากยาก
ข้อที่9นะฮะนี่คือคำสุภาษิตสำนวนไทยว่าอะไรเอ่ย
ดาวล้อมดวงดาวล้อมดวงดาวล้อมเดือน
ดาวล้อมเดือน ดาวล้อมเดือน
<laughs> ออกเสียงผิดดาวล้อมเดือน
หมดเวลานะครับเฉลยคือดาวล้อมเดือน
ได้น้องอีกแล้วเหรอ
ข้อสุดท้ายแล้วนะฮะข้อที่10นี่คือสำนวนไทยว่าอะไรเอ่ย
ได้น้องอีกแล้วเหรอ ตาเป็นมัน
ใช่เหรอ
ตาเป็นมันก็นั่นไงตาเป็นมัน
หมดเวลาครับคำตอบคือตาเป็นมัน
แต่ว่า ได้น้องใช่ไหม
ใช่ฉันชนะเพราะว่าเธอตอบไม่ได้
Game over แล้วนะครับหมดเวลาแล้วสำหรับเกมทายคำสุภาษิตไทย
เลย เธอได้แค่สองสามข้อฉันได้สี่
10 ข้อ 10 คะแนนนะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่คะแนนให้น้องๆได้ฝึกเขียนคำตอบกันนะฮะการบ้านมาเลยครับ
เธอต้องพาฉันไปซื้อกล้วยทอด
โอเคครับผมก็จบลงไปทุกคนเศร้าเลยฮะเสียใจ
ทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะรู้เออไม่ทราบคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
ร้องไห้ <laughs>
รู้สึกว่า
รู้สึกว่า ไปเรียนป.1 ไหม <laughs> บางทีคำง่ายๆก็ตอบไม่ได้
ใช่
แหม
บางทีเราคิดไม่ทันไง
โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กด
ไลค์กดแชร์
และให้กับช่อง
yib worawat
และก็ของคุณภรรยาด้วยนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามา
ไลค์ Don't like Bye see you.
บ๊ายบายครับเย้